สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูฟักทองสังขยาใบเตยครับสูตรนี้ตัวสังขยาเนื้อเนียนนุ่มละมุนแล้วก็มีความหอมของใบเตยด้วยนะครับส่วนฟักทองก็เหนียวนุ่มหวานมันอร่อยมากๆเลยครับเป็นเมนูขนมไทยอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะครับรับรองว่าใครได้ทานนี่จะต้องติดใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาทำน้ำใบเตยเข้มข้นกันก่อนนะครับเรานำใบเตยหั่นเป็นท่อนประมาณ50กรัมมาปั่นรวมกับน้ำเปล่า200กรัมเสร็จแล้วเราก็นำมากรองด้วยผ้าขาวบางนะครับเราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นสำหรับทำขนมแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นฟักทอง1ลูกน้ำหนักประมาณ1กิโลกรัมนะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นฟักทองไทยหรือฟักทองญี่ปุ่นแบบ daddy ก็ได้นะครับวันนี้ daddy เลือกเป็นฟักทองญี่ปุ่นครับต่อไปเป็นไข่ไก่เบอร์2 4ฟองน้ำใบเตยเข้มข้น100กรัมกะทิ150กรัมน้ำตาลปี๊บ220กรัมเกลือครึ่งช้อนชาใบเตยหั่นเป็นท่อนประมาณ 5-6 ใบสำหรับขยำกับสังขยาเพื่อลดความคาวของไข่นะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถไปจดได้เลยครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็จะมาเจาะฝาของฟักทองก่อนนะครับ daddy ใช้มีดปลายแหลมเนี่ยกดลงไปนะครับแล้วก็ลากยาวมาให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะฟักทองเนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็มีความเหนียวมากๆเลยนะครับเวลาเรากดเนี่ยเราต้องใช้ความระวังด้วยนะครับวันนี้ daddy เลือกเป็นฟักทองญี่ปุ่นขนาดกำลังดีเลยนะครับลูกหนึ่งก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับน้ำหนักประมาณ1กิโลกรัมเราเลือกที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนะครับถ้าอ่อนเกินไปเนี่ยรูฟักทองก็อาจจะแตกได้นะครับถ้าแก่เกินไปเปลือกก็จะแข็งแล้วก็ไม่อร่อยครับ พอเราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้ปลายมีดเนี่ยงัดฝาออกมานะครับจากนั้นเราก็ใช้ช้อนขูดไส้แล้วก็เมล็ดเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ ถ้าขูดยากเราใช้ช้อนเล็กๆหรือใช้ปลายช้อนขูดออกก็ได้นะครับเราจะขูดไส้แล้วก็เมล็ดเนี่ยออกให้เกลี้ยงเลยนะครับจนเหลือแต่เนื้อแข็งๆครับ เสร็จแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเราก็พร้อมนำไปใส่สังขยาแล้วครับ ส่วนตรงฝานะครับเราก็ใช้มีดปาดตรงไส้เนี่ยออกให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราไปทำสังขยากันครับอย่างแรกเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงในอ่างผสมนะครับจากนั้นเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปครับ ตามด้วยกะทิใบเตยแล้วก็เกลือครับ จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับเราจะขยำใบเตยลงไปกับไข่นะครับเพื่อลดความคาวของไข่แล้วก็ทำให้มีความหอมเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ พอเราขยำจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำใบเตยเข้มข้นลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ขยำต่อจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันจนน้ำตาลละลายไม่เป็นก้อนเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำมากรองด้วยตะแกรงตาถี่ๆนะครับสังขยาของเราจะได้เนื้อเนียนขึ้นครับ สังขยาของเราจะข้นหนืดแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราพักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับให้ฟองเนี่ยมันลอยขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ช้อนฟองออกให้หมดเลยครับสังขยาของเราจะได้ไม่มีฟองแทรกอยู่ด้านในครับ พอช้อนฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนึ่งได้เลยครับ daddy จะหาถ้วยเล็กๆมาวางรองฟักทองไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้โดนไอน้ำโดยตรงตัวฟักทองจะได้ไม่แตกครับ เสร็จแล้วเราก็นำสังขยามาหยอดใส่ในลูกฟักทองได้เลยครับ daddy จะใส่จนเกือบเต็มเลยนะครับให้เนื้อสังขยาเนี่ยแตะตรงเนื้อฟักทองด้านในแบบในรูปเลยนะครับเวลาเรานึ่งออกมาแล้วตัวสังขยาก็จะฟูขึ้นมาเต็มลูกพอดีเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมใส่ซึ้งนึ่งได้เลยครับ daddy จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับจากนั้นเราจะเบาไฟเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำสังขยาลงไปนึ่งได้เลยครับ daddy จะใช้เวลานึ่งประมาณ1ชั่วโมง20นาทีนะครับพอผ่านไปประมาณ40นาทีเพื่อนๆก็นำฝาออกมาเช็ดไอน้ำด้วยนะครับตัวไอน้ำจะได้ไม่หยดลงหน้าขนมครับ พอนึ่งครบ1ชั่วโมง20นาทีสังขยาของเราก็สุกเรียบร้อยครับเพื่อนๆลองใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นจิ้มดูก็ได้นะครับถ้าจิ้มลงไปแล้วไม่มีเนื้อสังขยาติดไม้ออกมาก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับจากนั้นเราก็นำไปพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยนะครับให้เนื้อสังขยาเนี่ยมันเซ็ตตัวก่อนที่เราจะนำมาผ่าครับหรือเพื่อนๆจะนำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงก่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาผ่าเป็นชิ้นได้เลยครับตัวเนื้อสังขยาก็จะเนียนนุ่มสวยแบบนี้เลยครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูฟักทองสังขยาใบเตยครับสูตรนี้เราใส่น้ำใบเตยลงไปในเนื้อสังขยาด้วยนะครับก็จะทำให้สังขยาเนี่ยมีสีเขียวสวยงามแบบนี้เลยครับแล้วก็ได้ความหอมของใบเตยเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเป็นอีกเมนูขนมไทยที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับแล้วแถมใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับเราก็ได้สังขยาฟักทองอร่อยๆมาทานแล้วนะครับยิ่งนำไปแช่ตู้เย็นเนื้อฟักทองก็ยิ่งหนึบเพิ่มความอร่อยมากขึ้นไปอีกครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ